สวัสดีค่ะอาจารย์บีพันชิตานะคะ วันนี้นะคะก็มีอุปกรณ์ทางการเกษตรอีกหนึ่งตัวนะคะอยากจะมาแนะนำให้กับชาวสวนเกษตรกร และก็คุณพ่อบ้านแม่บ้าน ที่รักการทำเกษตรหรือรักการทำสวนนะคะมาอีกหนึ่งตัวค่ะ ใช้งานได้ดีเบาสบายนะคะ แล้วก็ทนทานด้วยนั่นก็คือนี่ค่ะมีดพร้าหัวตัดนะคะ มีดพร้าหัวตัดตัวนี้เนี่ยทำมาจากเหล็กสปริงนะคะ รับคมได้ง่ายขึ้นคมง่ายนะคะ ใช้งานได้ดีสามารถเฉาะผ่าฟืนได้นะคะ ตัดไม้ได้นะคะ ออกแรงเนี่ยไม่ต้องมากเลยนะคะ ไม้ก็สามารถขาดแตกออกได้ง่ายเลย แล้วก็เฉาะมะพร้าวได้อะไรได้นะคะ ที่เป็นหัวตัดเนี่ยหนึ่งก็จะสามารถช่วย safety เจ้าของด้วยนะคะ ไม่ให้เป็นอันตราย และที่สำคัญไอ้ตรงหัวตัดเนี่ยเราสามารถใช้ ชั่วคราวนะคะ ในการขุดดินได้ถ้าเราต้องการจะขุดนะคะ แล้วก็ตรงหัวแหลมเนี่ยค่ะ อะไรที่หนาๆหรืออะไรที่เราต้องการขุดเจาะลงไปเราก็ใช้อย่างนี้ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าหนึ่งด้ามอเนกประสงค์มากและที่สำคัญน้ำหนักเบามากนะคะ เวลาที่เราใช้อุปกรณ์เกษตรที่มันหนักเกินไป เราจะถือได้แค่แป๊บเดียวนะคะ 10-15 นาทีครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าปวดแขนแล้ว แต่อันนี้สามารถใช้ได้นานๆยาวๆไปเลยค่ะ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะอาจารย์บีก็สามารถใช้ได้ดี ลองเอาไปเฉาะไม้นะคะ ไปผ่าฟืน ไปตัดกิ่งริดกิ่งอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ใช้งานได้ดีแล้วก็ลองขุดดินแล้วด้วยนะคะ ก็ถือว่าทำงานได้ดี อาจารย์บีก็ใช้อยู่นะคะ ปกติจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบแบบให้มีดมันหนัก เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราทำงานได้แป๊บเดียวนะคะ ก็ อันนี้นะคะอยากจะฝากเอาไว้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ มีดพร้าหัวตัดนะคะ การันตีคุณภาพโดยอาจารย์บีนะคะ ทุกอย่างที่มาจากอาจารย์บีต้องดีก่อนนะคะ ถึงจะกล้านำเสนอให้กับทุกท่านได้นะคะ ถ้าใครสนใจมีดพร้าหัวตัดนะคะ ก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0929055947 นะคะ นี่นะคะเราก็ ดูให้ดูรูปทรง นะคะ เป็นเหล็กอย่างดีนะคะ เวลาใช้งานนะคะ เกษตรกรทุกคนเนี่ยที่เคยได้ลองใช้มีดขอเกี่ยวจากอาจารย์บีไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ใช้กันเนี่ยถือว่าดีมากแล้วก็มาสั่งมาซื้อกันซ้ำด้วยนะคะ เพราะว่า ของที่อาจารย์บีแนะนำมีดที่อาจารย์บีแนะนำมันดีจริงๆค่ะ แล้วมันใช้ทนทานเหล็กเนี่ย เห็นไหมคะ หนามากนะคะ แล้วก็ดีด้วยนะคะ ยังไงถ้าสนใจสั่งเข้ามาได้นะคะ โทรมาได้เลยหรือ ไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์เมื่อกี้เลยค่ะที่แจ้งไป 0929055947 ค่ะ ฝากด้วยนะคะ